โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่เกม Call of Duty Ghost นะครับ เรามาต่อกัน mission 4เลยนะครับผม โอเค Open Style เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกระตุก
Viking? How can we help? Command needs more men on the front line. Okay, meet us by the command center. I'm gonna leave our dog with you. The rest of you are with me.
รู้สึกว่า mission นี้เราต้องมาตามหา เราต้องมาตามหาพ่อนะครับผม
But we're losing ground.
คือพ่อ
We need you to help reinforce the beachfront.
สองคนนี้เองนะครับ
On our way.
ชื่ออะไรนะ ชื่อเอเลียสโอเค ชื่อเอเลียสนะครับผม
Negative. Defensive teams are holding that position.
แรมเซส
I'm sure he made it out, son.
MG เหรอ
Lay down fire! I'll direct Cap!
โอ้โหภาคนี้ปืน โอ้โห แล้วกูยิงรัว
TB at this time. It's going to take some time to get back to you.
Make it quick or we'll lose the beat!
เฮลิคอปเตอร์มา เฮลิคอปเตอร์มา ยิงแป๊บ ยิงแป๊บ ไอสัตว์ โอ้ย มากันเป็นท่อๆเลยมึง เอายิงเพื่อนตัวเอง พอดีศาสตร์เยอะไปหน่อยครับ โทษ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  ไม่ใช่
Gun to lay down fire! I'll direct Cap! Where's that air support?
A-10 drones are RTB at this time.
ฟังพังมึงพัง
It's going to take some time to get it back to you.
ตายตายมึงตาย ตายตายมึง สัตว์สัตว์แหละครับสัตว์
Enemy smoke! They're marking our position! Get down!
อะไรอะอะไรมา
Hold on!
แล้วกูถอดกันเอ้ยเหี้ยโอ้โอ้โหเหี้ยโอ้เดี๋ยวอ้อมตรงนี้มีปืนด้วยโอเคโอเคมีดอทอะไรเก็บไหมโอเคนะกูดอทเก็บดอทนี้แล้วกัน
A-10 drones are en route. ETA 30 seconds.
โอ้ยโอ้ย
Those drones now! Incoming chopper! Get down!
ฮะ control อ๋อกด control เพื่อหมอบนะครับผม โอ้โหไอ้เคียนี่แม่งสาดโอ้โห มึงสาดแบบว่าไม่เลี้ยงเลยเนาะ
A-10s are on station and ready for tasking.
A1 จัสกี้ อ๋อมันส่งอะไรมาอ๋อส่งเครื่องบินแล้วกูยิงเฮลิคอปเตอร์ก่อน พังโอเค ลำแรกพังมาแล้วครับ เฮ้ยปืนนี้ดีว่ะเออยิงได้ยิงได้โอเคโอเคโอเค
Take control of the A-10 drone!
อ๋อไอ้เสาโดมอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ โอเคพัง รถถังเลยมันเหลือรถถังโอเค มันมีโอ้ยเฮีย โอ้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  เฮ้ยเอา ตก เอาแล้วกูถือปืนไหนวะเนี่ย
You're good, get up!
Drone Control's defensive teams are reporting massive casualties and need assistance.
โอเคเราใช้ปืนนี้แล้วกันเฮ้ยปืนเมื่อกี้เคยใช้โอเคนะกูหยิบปืนนี้มา <laughs> ปืนหลักไม่ใช้ครับชอบใช้ปืนของโจรครับ
Advised. Friendlies are moving through the trenches toward drone control. Watch your fire.
Those trenches are crawling with feds! That tower goes down, all drones go offline and we lose the beach!
เฮ้ย
We have an enemy hovercraft approaching our position. Tell our forward teams to focus
เฮ้ยเฮียเฮียระเบิดระเบิดระเบิด โอเคอ๋อโอเคใช้เดี๋ยวกด N กด N ไปหนึ่งกด N กด N ไม่ได้ แล้วแม่งเสือกขึ้นให้กูด้วยนะ เฮดหมอบดิเฮ้ย อันนี้เราว่าอ๋อ ammo โห ammo ภาคนี้ ที่เติมกระสุนก็เหมือนเดิม โอ้ยเฮียเฮีย โอเคหมอบหมอบแป๊บหมอบแป๊บหมอบแป๊บ โอ้ยเชี่ยแม่งก็แหลกเลยสัตว์ ไม่ใช่แหลกหรอกครับก็คือ frame rate มันในนี้ด้วยไงแม่งส่งที่30ปืนแม่งนิ่งยิงฝั่งมัน
Drone control! Enemy forces are swarming at your door! We need air support on your position! It's the only way we'll be able to get through! Roger that! Repositioning drones now! Tower will be in your kill zone!
โอ้ยเฮีย
Call them in! Make sure to direct your fire away from the
คอย โอเค เรียกไปอีก โอเคเรียบร้อย ไปหนึ่งไปหนึ่งกูยิง
There's still too many enemies near the tower! Use the drones again!
มาเยอะ ไม่ทงไม่ถามสุขภาพกูซักคำเลย พังมึงพัง เอาเครื่องบินล่วง เอา โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ยเฮียโดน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  เฮ้ยระเบิดแฟลช เฮ้ย
That's the last of them. Let's move.
Let's move โอเค
Drone control is down. We're moving to evac the injured.
All units, this is Command. A-10 drone support is now offline. Fall back to secondary defensive positions.
RTF offline
I repeat, all units retreat from the beach.
โอ้ยเฮีย เฮีย เอาฆ่าเพื่อนตัวเองโก อ๋อดอทเล็กคอกนะเก็บมาครับ ไม่ค่อยชอบดอทนี้เท่าไหร่ดอทเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยดีครับก็เลยใช้ดอทเอ็กคอกดีกว่าดีกว่าเยอะ อันนี้กล่องกระสุนหรือเปล่าไม่ใช่ครับไม่ใช่กล่องกระสุน รู้สึกว่าจะได้ยินแรลลี่
Next street, hurry!
อะไรอะชื่อ โปรนามเดส
Enemies! End of the street! We got enemies!
เขามาลบกันแม่งมาดูชื่อเอตัวละครเอ้ยมาเร็วมาเร็ว เอามึงอย่าบอกมึงตาย เย็ดเป็ด เอาระเบิดไปแดก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียไม่รอด โอ้ย ตายไปสองรอบแล้วเนี่ย ปืน โอ้ย อ้ำอ้ำนึกกลัว เชียร์ฆ่าไม่ได้
There's Riley! Riley, come on, boy! Enemies! End of the street!
แรลลี่เดี๋ยวเอาไป
Take these guys down fast!
ยิงครับยิงคนที่โรยเชือกลงมาครับยิงให้หมด แรลลี่โกโอเค น้องกูสั่งให้แรลลี่ไปฝั่งโน้นก่อนแล้วกัน เอาไอเชี่ยโดนพี่ตัวเอง
Enemies behind us! We gotta get inside! We need to make sure Dad got out!
แรลลี่ลุย
Elias! Dad! Up the stairs!
อ๋อคือ ภารกิจนี้เราต้องมาตามหาพ่อเราเอา ห้องไม้สักขนาดนี้มึงจะอะไรอะไรอะไรกับพ่อมึงวะเนี่ย
Here! See if you can move under this thing!
โอเคหมอบ
Let's go, let's go! Watch out!
เฮ้ย
Shit, I can't get through!
เอาอะไร
Just go upstairs and find Dad. I'll look for another way around.
เอา แล้วกูต้องไปคนเดียวเนี่ยนะเอาทางนี้หรือเปล่าโอเคทางนี้ โอเคทางนี้แล้วก็เฮ้ยเฮียเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกดไลค์กดไลค์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกดเฮียอะไรวะ อ๋อโอ้ยกด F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  ไอสัตว์ F รัว F รัว F รัวโอ้ย F รัว
Shit! You're bleeding!
โอ้โหนี่ขนาดผมกด F รัวแล้วนะ
Watch out!
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ใครวะอ๋อหน่วยโกดนี่ว่ะ
All right, get us out of here!
Hey, we're not going anywhere.
แรลลี่
Calm down, kid. Hey! We just saved your asses!
We didn't need your help.
The hell you didn't!
Stow it, all of you.
เอ้า โกด
We have to go back. Our dad's down there, and we're not leaving without him.
That's real admirable of you.
อ้าวแล้วใครอ่ะ
But your father's not there anymore.
หาเจอพ่อนายแน่นอน เอ้า
This whole time, you were one of them. You're a ghost.
เอ้า
Try the Ghost. That's your commanding officer.
เอ้าอยู่ดีก็เป็นหน่วยโกดเฉยเลย
You boys have no idea how hard this was for me. But once I make a choice, there's no turning back.
Turning back.
You and your brother still have a lot to learn, but you've passed all your tests. Welcome to the Ghosts.
อ๋อ ยินดีต้อนรับสู่หน่วยโกดครับ
We're ready. We won't let you down.
งานนี้สองนี้
There's no way you ever could.
มีหน่วยแล้วครับอยู่หน่วย
I'm proud of you.
โกด
Both of you.
That's all well and good. But what the hell are we gonna do about Rourke?
Rourke. That's the guy hunting the ghost, right?
ล็อกกี้วอล์ก
Yeah.
รู้สึกว่าล็อกนี่จะเป็นตัวร้ายเนาะตัวร้ายของเกมนี้
He's good.
จริงๆ
And he knows how we operate.
What? How's that possible?
He was one of us.
โอเคครับเราเจอกันมิชชั่นหน้าบ๊ายบาย